สวัสดีครับ ผมวีระชัยบรรเจิดธนานะครับ ใน BNI ผมดำรงตำแหน่งเป็นประธาน World Leader Chapter นะครับ Aircity นะครับ เป็นผู้แทนจำหน่ายเครื่องปรับอากาศชั้นนำหลากหลายยี่ห้อครับ ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Daikin Panasonic Central Air Carrier Samsung LG Haier และอื่นๆ อีกมากมายหลากหลายยี่ห้อครับ ปัญหาที่ลูกค้าส่วนใหญ่เข้ามาเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศครับลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่รู้ว่าจะต้องเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศชนิดไหนขนาดเท่าไหร่นะครับซึ่งเวลาไปตาม Modern Trade แล้วเนี่ยตัวพนักงานขายเนี่ยก็จะแนะนำลูกค้าเพียงแค่ว่าชนิดติดผนัง หรือคำนวณพื้นที่ตามแค่กว้างคูณยาวเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศให้เหมาะสมตั้งแต่ครั้งแรกมีความสำคัญมาก ในการคำนวณพื้นที่ต่างๆเนี่ยครับมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องหลายอย่างไม่ใช่แค่เพียงแค่กว้างคูณยาวเท่านั้นนะครับ จะมีขนาดความสูง ตำแหน่งที่ตั้งชนิดของผนังนะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องนั้นๆ รวมถึงจำนวนคนที่ใช้ห้องนั้นๆด้วยครับ ซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ อีกปัญหาหนึ่งครับ ลูกค้าที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะไม่มีช่างนะครับที่มีความรู้ความชำนาญเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศโดยตรงครับ แต่ถ้ามาที่ Aircity ของเราเนี่ยนะครับเรามีช่างทีมงานที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศโดยตรงครับ เราเป็นเหมือนคุณหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศโดยเฉพาะครับ ช่างของเรานะครับมีใบมาตรฐานฝีมือแรงงานที่ออกโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานทุกๆ คนครับ และอีกปัญหาหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ นะครับ ก็คือเรื่องบริการหลังการขายที่ Aircity นะครับเราเป็นศูนย์บริการแต่งตั้งนะครับจากผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศชั้นนำหลากหลายยี่ห้อครับรวมถึงเป็นศูนย์จำหน่ายอะไหล่ด้วยนะครับในกรณีที่เครื่องปรับอากาศทุกเครื่องที่ซื้อจากทาง Aircity แล้วมีปัญหานะครับเพียงแค่ท่านนะครับแจ้งเข้ามาที่ Aircity เท่านั้นนะครับเรามีทีมงานช่างคุณภาพไปบริการให้ท่านถึงที่บ้านเลยครับ หากท่านสนใจนะครับ สามารถติดต่อเราได้ที่ 055-212-677-8 นะครับ Facebook Fanpage ครับ Aircity หรือที่ช่องทาง Line OA นะครับ เพียงพิมพ์คำว่า @aircity ถ้าท่านอยากทราบเก็บความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศนะครับ ไปที่ YouTube Channel นะครับ ที่ Aircity Channel นะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ